สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้แนวทางสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธที่ 24 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ กับหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาครับ วันพุธที่ 24 นะครับ วันพุธ ที่ 24 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราคัดมาให้ตามสูตรเช่นเคย สายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะก็จับให้เช่นเคยครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้านะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอหวยนะครับ นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากเป็นแค่แนวทางนะครับ ก่อน จะไปที่สายวิ่งสายรูดนะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปกันเลยนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับ วันพุธที่ 24 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ สายวิ่ง สายรูดนะครับ วิ่งรูดกันที่ 7 นะครับ 7 และก็ 9 นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะนะครับ จับคู่เจาะให้ที่ 07 นะครับ 27 แล้วก็ 97 นะครับ หลักที่ 9 นะครับ 92 ครับ 93 และก็ 98 นะครับ นี่คือหวยลาวพัฒนานะครับ คัดมาให้ตามสูตรเรียบร้อยนะครับ สายวิ่งสายรูดครับ วิ่งรูดกันที่ 7 นะครับ และก็ 9 ครับ คู่จอจำให้ที่ 07 27 97 ครับ แล้วก็ 92 93 98 นะครับลาวพัฒนาวันพุธที่ 24 นะครับ มกราคม 2567 นะครับ หวยให้ตามสูตรครับ มีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ